สมเด็จพญารามเจ้า จุดสิ้นสุดราชวงศ์อู่ทอง สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของการเดินทางย้อนกลับไปในหน้าประวัติศาสตร์ ที่เต็มไปด้วยการช่วงชิงอำนาจ และความขัดแย้งที่ซ่อนเร้น วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกเรื่องราวของกษัตริย์ที่ถูกกล่าวถึงน้อย แต่ตรงมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่ง ในการเปลี่ยนผ่านอำนาจครั้งใหญ่ของกรุงศรีอยุธยา นั่นคือ สมเด็จพญารามเจ้า หรือสมเด็จพระรามราชาธิราช พระมหากษัตริย์รัชกาลที่ ห้า และผู้ทรงเป็นจุดสิ้นสุดแห่งราชวงศ์อู่ทองค่ะ บทที่ หนึ่ง อารัมภบทแห่งราชวงศ์และวิกฤตการณ์การสืบราชบัลลังก์ถ้าเรามองย้อนกลับไปที่การก่อตั้งกรุงศรีอยุธยาในปีพศ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม โดยสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่ง หรือที่เรารู้จักกันในพระนาม พระเจ้าอู่ทอง อยุธยาไม่ได้ถูกสร้างขึ้นจากศูนย์ แต่เป็นการรวมตัวของกลุ่มอำนาจใหญ่สองสายที่ซับซ้อนมากค่ะ หนึ่งจุดหนึ่ง การกำเนิดของอาณาจักรคู่ อู่ทองและสุพรรณภูมิ สายแรกคือราชวงศ์อู่ทอง หรือราชวงศ์ของพระเจ้าอู่ทองเอง ซึ่งมีฐานอำนาจเดิมจากลพบุรีอโยธยาทางทิศตะวันออก และสายที่สองคือราชวงศ์สุพรรณภูมิ ที่นำโดยขุนหลวงพะงั่ว หรือสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่หนึ่ง ซึ่งมีฐานอำนาจอยู่ทางทิศตะวันตกที่เมืองสุพรรณบุรี การรวมตัวนี้ถูกผูกพันด้วยการเมือง การสมรส คือพระเจ้าอู่ทองทรงอภิเษกสมรสกับพระกนิษฐาของขุนหลวงพะงั่ว ความสัมพันธ์นี้เองค่ะ ที่กลายเป็นชนวนแห่งวิกฤตการณ์การสืบราชบัลลังก์ที่ยาวนานเกือบศตวรรษ การผลัดแผ่นดินในยุคแรกจึงไม่ใช่แค่การสืบทอดอำนาจตามปกติ แต่เป็นการช่วงชิง สลับสับเปลี่ยนอำนาจ ระหว่างราชวงศ์อู่ทองและราชวงศ์สุพรรณภูมิอย่างต่อเนื่องและรุนแรง หนึ่งจุดสอง สมเด็จพระรามราชาธิราช รัชกาลที่ห้า และปมปัญหาแห่งราชวงศ์อู่ทอง และคนที่ต้องมารำมรดกความขัดแย้งทั้งหมดนี้ ก็คือสมเด็จพญารามเจ้า หรือสมเด็จพระรามราชาธิราช กษัตริย์รัชกาลที่ห้า ที่ทรงครองราชย์อยู่ สิบสี่ ปี ระหว่างปีพศ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง พระองค์มีสถานะที่สำคัญอย่างยิ่งค่ะ เพราะทรงเป็นกษัตริย์พระองค์สุดท้ายของราชวงศ์อู่ทองในช่วงที่สองของการปกครอง หากเราดูรายนามกษัตริย์ก่อนหน้าจะเห็นภาพความวุ่นวายชัดเจนค่ะ สมเด็จพระราเมศวร ผู้สถาปนา สมเด็จพระราเมศวร ถูกลุงตัวเองยึดอำนาจ สมเด็จพระบรมราชาธิราชที่หนึ่ง ขุนหลวงทะงั่ว สุพรรณภูมิ ผู้ยึดอำนาจ สมเด็จพระราเมศวร อู่ทอง